สวัสดีพี่น้อง FC ครับคลิปนี้จะพาพี่น้อง FC ไปทำการล้างคอยล์เย็นของ Mitsubishi Strada นะครับที่ต่ำกว่าปี 2003 ลงไปนะครับพี่น้อง FC ซึ่งนะครับปีที่ต่ำกว่า 2003 นั้นมันจะเป็นตู้แขวนนะครับพี่น้อง FC นะ เวลาที่เราจะทำการถอดนะครับเพื่อที่จะทำการล้างคอยล์เย็นนะครับหรือว่าตู้แอร์นะครับ ในรุ่นนี้ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องถอดคอนโซลแต่อย่างใดนะครับให้เราถอดเพียงแค่ตัวเทปแค่นั้นเองนะครับตัวเทปนะครับเราก็ดึงออกมาเฉยๆนี่แหละนะครับเราก็ดึงออกมาเฉยๆนะครับพี่น้อง FC สำหรับ การที่จะถอดล้างคอยล์เย็นนะครับเราถอดเอาเทปออกมาดึงออกมาตรงๆนี่แหละนะครับพี่น้อง FC อีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทำการถอดนั่นก็คือเก๊ะเก็บของนั่นเองนะครับเก๊ะเก็บของนะครับจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด5ตัวนะครับมีน็อตด้านบน4ตัวนะครับ1 2 3แล้วก็4นี่แหละแถวบนนะครับมีน็อต4ตัว ตัวที่5นะครับอยู่กับลำโพงนะครับตัวที่6อยู่ฝั่งนี้นะครับด้านล่างนะครับพี่น้อง FC เราก็ถอดแล้วก็ยกออกมาเลยนะครับสำหรับเก๊ะเก็บของนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับตัวเก๊ะเก็บของนะครับเมื่อเรายกออกมาเนี่ยเห็นไหมนะครับด้านบนนะครับนี่มีรูน็อตอยู่4ตัวเนี่ยนะครับมีรูน็อต4ตัวนะครับแล้วก็ด้านล่างซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ มันก็มีอยู่แค่นี้นะครับพี่น้อง FC นี่อยู่ตรงใต้ลำโพงเห็นไหมเป็นหลุมเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาทำการคลายน็อตนะครับคลายน็อตฝาครอบตู้แอร์นะครับคลายน็อตฝาครอบตู้แอร์มันจะมีน็อตหัวแฉกอยู่ซ้ายขวาข้างละ1ตัวนะครับ ซ้ายขวาข้างละ1ตัวแล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ย3ตัวนะครับ1 2 3เนี่ยนะครับนี่นะครับด้านข้างมีข้างละ1ตัวอย่างที่ทุกท่านได้เห็นแล้วก็เลื่อนสไลด์ออกมาด้านข้างเลยนะครับดึงสไลด์ออกมานี่ดึงออกมาฝั่งนี้เลยนะครับดึงสไลด์ออกมาเลยนะครับเมื่อเราดึงสไลด์ออกมาเราก็จะเห็นแผงเย็นนะครับหรือว่าคอยเย็นนะครับตั้งโตดโหมดอยู่แบบนี้แหละนะครับนี่ก็คือคอยเย็นนะครับหรือว่าตู้แอร์ที่เราจะทำการล้างแล้วก็ดึงเอานะครับเซ็นเซอร์หางหนูหรือว่าเซ็นเซอร์ตรวจจับความเย็นออกมานะครับอย่าให้มันโดนน้ำยาล้างก็แล้วกันนะครับมันไม่ดีนะครับพี่น้องนะเพราะว่าน้ำยาล้างมันจะกัดนะครับพี่น้อง FC นี่ก็คือคอยเย็นของสตราด้าไซโคลนรุ่นเก่าๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นอื่นๆนะครับค่ายอื่นๆก็จะเหมือนกันเลยนะครับจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับพี่น้อง FC นะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการล้างหนึ่งละให้เตรียมถุงพลาสติกนะครับรองข้างใต้เลยนะครับอย่าให้น้ำมันหยดลงไปที่พรมนะครับ นี่นะครับเซ็นเซอร์หางหนูมันอยู่ในตำแหน่งแบบนี้นะครับมันสวมไว้แบบนี้เฉยๆนะครับสำหรับใครอยากจะทำการถอดเปลี่ยนเซ็นเซอร์หางหนูก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับสตราด้าตัวเก่านะครับ ตัวที่ผมทำอยู่นี้เป็นปี 2003 นะครับพี่น้อง FC นะ นะครับทีนี้นะครับเมื่อเรารู้ตำแหน่งแล้วนะครับที่เราจะทำการล้างนะครับพี่น้อง FC มันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายให้เราไปสั่งซื้อน้ำยาล้างมานะครับให้เราไปสั่งซื้อน้ำยาล้างมานะครับส่วนวิธีการใช้แบบละเอียดเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับจะเล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟังว่าน้ำยาตัวนี้ใช้อย่างไรนะ อันดับแรกผมก็จะแบ่งน้ำยาออกมาก่อนนะครับเพราะว่าเอาขวดใหญ่บีบเข้าไปเนี่ยนะครับมันเข้าไปยากลำบากเหลือเกินนะครับผมต้องแบ่งซอยออกมาเล็กๆเผื่อป้องกันมัน ร่วงมันหล่นด้วยนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ผมจะแบ่งออกก่อนนะครับแบ่งออกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปเทใส่ทีละน้อยทีละน้อยนะครับพี่น้อง FC สำหรับน้ำยาล้างที่เราสั่งมานะครับ น้ำยาล้างที่เราสั่งมามันก็จะเป็นขวดแบบนี้แหละนะครับมีหลายเกรดหลายยี่ห้อนะครับพี่น้อง FC แต่วิธีการล้างของผมนะครับผมจะใช้ลมเป่าแบบนี้นะครับลมเป่าเพื่อให้มันดูดน้ำยาเข้ามาที่คอยเย็นนะครับนี่ผมจะดูดมาแบบนี้นะครับโดยการใช้ลมเป่าสำหรับใครที่ไม่มี ปั๊มลมนะครับก็หาวิธีต่อสายยางเอามาเทราดเฉยๆนี่แหละนะครับพี่น้อง FC เอามาเทราดคอยเย็นนี่แหละนะครับอันนี้ผมเป่าใส่เลยนะครับแบบนี้นะครับพี่น้อง FC ในขั้นตอนของการล้างนั้นนะครับแนะนำให้พี่น้อง FC ใส่ถุงมือด้วยนะครับใส่ถุงมือใส่แว่นตานะครับเพราะว่าไอ้น้ำยาที่เอามาล้างนี่มันก็คือโซดาไฟดีๆนี่แหละนะครับโซดาไฟผสมน้ำมานี่แหละนะครับพี่น้อง FC นะเราก็ต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าไอระเหยของโซดาไฟมันแสบตานะครับถ้ามือเราเป็นแผลมันจะระคายเคืองผิวนะครับพี่น้อง FC อันนี้ผมทำการเป่าใส่เลยนะครับตรงนี้นะครับพี่น้อง FC นะ ในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับสำหรับน้ำยาพวกนี้นะครับผมจะมีคำแนะนำอยู่นะครับ คำแนะนำ ฟังดีๆนะน้ำยาพวกนี้ถ้าหากว่าเราทำตามที่คู่มือเขาบอกนะ น้ำยาพวกนี้ถ้าหากว่าเราทำตามคู่มือเขาบอกมาว่า1:3นะครับในอัตราส่วนผสมนะครับพี่น้อง FC ก็คือน้ำยา1ขวดต่อน้ำ3ขวด ผมได้ลองทำแล้วมันไม่เป็นฟองฟู่นะครับมันไม่เป็นฟองฟู่มันไม่กัดเลยนะครับพี่น้อง FC ดังนั้น การที่เรานะครับจะใช้น้ำยาตัวนี้ล้างนะครับผมแนะนำให้บีบใส่สดๆเลยหรือถ้าจะผสมจริงๆนะครับถ้าจะผสมจริงๆก็1:1ไปเลยนะครับถ้า1:3นะครับถ้า1:3มันไม่เป็นฟองเลยมันไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆเลยนะครับพี่น้อง FC ดังนั้นบีบใส่สดๆเลยหรือว่า1:1ก็ได้ในอัตราส่วนผสมนะครับพี่น้อง FC มันจะเป็นฟองฟู่ขึ้นมานะครับในขณะที่มันเป็นฟองฟู่ขึ้นมานะครับเราก็ต้องดูฟองด้วยนะครับถ้าฟองมันฟู่ขึ้นมาฟองมันเริ่มนิ่งมันเริ่มไม่มีฟองแล้วมันเริ่มไม่ขยายตัวแล้วให้รีบทำการล้างออกโดยทันทีนะครับล้างเยอะๆล้างน้ำเยอะๆนะครับเมื่อเราล้างเสร็จแล้วเราก็ ทำซ้ำอีกสัก 2-3 รอบก็น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับสำหรับการล้างคอยเย็นนะครับพี่น้อง FC ถามว่าสูตรนี้ผมแนะนำให้ใช้ไหมผมไม่แนะนำนะถ้าเป็นสตราด้าตัวนี้นะครับพี่น้อง FC เราสามารถทำการถอดตู้ ออกมาได้แล้วเห็นแผงเย็นแบบนี้นะครับเห็นคอยเย็นแบบนี้ผมแนะนำเป็นสเปรย์โฟมจะง่ายกว่านะครับพี่น้อง FC เอาสเปรย์โฟมมาฉีดทิ้งไว้30 นาทีเดี๋ยวมันละลายเองนะครับมันน่าจะโอเคกว่าการใช้น้ำยาเข้ามาฉีดล้างแบบนี้นะครับพี่น้อง FC อันนี้ก็พิจารณาเอาตามความเหมาะสมตามความสะดวกของพี่น้อง FC แต่ละท่านนะแต่ถ้าเป็นผมแนะนำเลยนะครับเอาเป็นสเปรย์แบบโฟมดีกว่ามาฉีดล้างนะครับพี่น้อง FC เพราะว่าอย่างน้อยเราถอดออกมาแล้วมันล้างได้ง่ายเลยนะครับแบบนี้นะครับถามว่าน้ำยาที่ผมเอามาล้างแบบเป็นขวดแบบนี้มันมีกลิ่นหอมไหมมันไม่มีนะครับมันก็คือโซดาไฟดีๆนี่เองนะครับมันระคายเคืองผิวระคายเคืองตามากเลยนะครับแล้วเวลามันเป็นฟองฟู่มันจะล้นออกมาจากตู้แอร์แล้วไหลลงพื้นนะครับดังนั้นต้องหาผ้าหรือว่าหาถุงพลาสติกรองด้วยนะครับพี่น้อง FC นะอันนี้ก็เอามาเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่ใช้
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
Mitsubishi L 200 สตราด้านะครับที่ต่ำกว่าปี 2003 2004 นี่แหละนะครับถอดแบบนี้เลยนะครับไม่ได้รื้ออะไรมากมายนะครับน็อตไม่กี่ตัวนะครับสามารถล้างเองได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปง้อช่างพนะพี่น้องนะครับอันนี้ล้างเฉยๆนะเพราะว่าลมมันไม่แรงนะครับเหมือนกับว่าตะกอนมันมาอุดตันนะครับเพราะว่าในรถรุ่นเก่าๆมันไม่มีฟิลเตอร์มันไม่มีกรองนะครับมันก็เลยดูดฝุ่นเข้ามา ฝุ่นตัวนี้นะครับจะมาเกาะติดที่แผงแอร์นั่นเองเราจำเป็นจะต้องทำการล้างบ่อยๆนะครับพี่น้อง FC อาจจะปีละ1ครั้งก็สามารถทำได้นะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ